อิมพีเรียลสำโรงนะครับ ก็จะมีตลาดนะสำโรงเซ็นเตอร์ ขายอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน จากอิมพีเรียลสำโรงนะฮะเราก็เดินมาทางนี้เป็นตลาดสำโรงเซ็นเตอร์ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยเดินเข้ามาข้างในครับผม ก็มีร้านรวงสองข้างถนนนะ แต่รถก็วิ่งอยู่ เดินเดินระวังหน่อย มีของกินนะหอมมากเลย ชาบงชาบู โรตี อันนี้อะไรอ่ะ ผัดไทยแน่เลยอ่ะ คุงคังคุงคังอย่างเงี้ยมียำในร้านข้าวแกงเนาะ หรือมีกับข้าวด้วย จากข้างนอกข้างในก็เป็นขายของเยอะแยะเลยครับผม เนี่ยมีของขายทุกอย่างเลยอ่ะ ในนี้คือเป็นแบบตลาดนะ มีเสื้อผ้าด้วย มันคล้ายคลองถมเนาะ ผสมโรงเกลือเสื้อผ้าเนี่ย มือสองมือหนึ่งไม่แพงนะ มีของขายเยอะเลย ถ้วยชามก็มี ถ้วยชามอะไรเนี่ยเยอะแยะแก้วเกิล เนี่ยทำนมถ้วยใครทำนมถ้วยนี่ทำนมถ้วย เตาห้างโล่เครื่องครัวเยอะเลยเนี่ยตลาดสำโรงมาร์เก็ตซึ่งเดินออกมาข้างหลังก็จะเป็นลานจอดรถนะ ใครมีรถอะไรก็มา จอดข้างหลังเนี่ยที่จอดรถเยอะเลย ตรงนู้นก็ตลาดใหม่สำโรงด้วย อยู่ติดอิมพีเรียลเบอร์เห็นปะอิมพีเรียล เนี่ย สำโรงมาร์เก็ต